โอเคครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะฮะ จากช่อง DMstudio House นะฮะ วันนี้เราถือกล้องที่ถืออยู่ในมือ เฮ้ย ใช่แล้วนะฮะ ก็คือ ซี เก้า ซึ่งเป็นกล้องรุ่นเรือธงของทาง Nikon ณ ปัจจุบันนะฮะ คือกล้องจะบอกว่าเป็นกล้องที่สานต่อจากความเป็นตำนานได้ไหม จาก ดี หก นะ อ่า หลังกล้องครับ อ่า หลัง ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่ากล้องตัวนี้ถือสานต่อจากความเป็นตำนานจาก ดี หก ได้ไหมเอ่ย
ใช่ฮะ เป็น flagship
เป็นรุ่น flagship
ที่เป็น mirrorless
ซึ่งก็หลังจาก ซี เจ็ด ซี หก ออกมาได้สักพักเนาะ ถึงจะออกตัวนี้ ซึ่ง อ่า ผมต้องบอกนี้ก่อนว่า ครั้งแรกที่สมัยผมจับ ซี หก ซี เจ็ด เนี่ย คือความรู้สึก first impression เนี่ยคือดีอยู่แล้ว เรื่องโฟกัสอาจจะช้าไม่เท่าอีกค่ายหนึ่ง แต่แม่นยำนะฮะ แล้วก็ทำงานได้สะดวก อืม นะฮะ เมื่อกี้เป็น sound effect หลังบ้านนะฮะ บอกว่า เออ จริง เนี่ย นะฮะ พอผมมาถือ ซี เจ็ด เนี่ย ผมต้องบอกว่าความรู้สึกแรกเหมือนผมได้กลับไปถือ อ่า ตอนนั้นนี่ผมได้ขโมยกล้องตัวหนึ่ง ดี สี่ แต่ผมต้องบอกว่ามัน มันอาจจะหนักกว่า ดี สี่ หรือเปล่าไม่รู้อะนะฮะ แต่ก็ แต่คือการจับถืออะดีอยู่แล้ว เพราะว่า อ่า หลังกล้องของผมเนี่ย ที่เป็นทีมงานของผมเนี่ย เขาบอกว่า Nikon เนี่ย เรื่อง Economic ใช่ไหม Economic ของ Nikon เนี่ย ค่อนข้างดีอยู่แล้ว ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็น Canon user นะฮะ ผมก็เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมไม่ค่อยชอบเปรียบเทียบกับค่ายอื่น ผมจะเอาพูดแต่เรื่องตรงๆเลย หลังจากผมได้ใช้เมื่อวาน สามสิบ นาที แล้วก็รวมกับเมื่อเช้าอีกชั่วโมงนึง เป็นชั่วโมง สามสิบ เดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะฮะ โดยที่เมื่อคืนเนี่ยผมลองเอาไปแพน เอาไปแพนกับรถที่ถนน สิ่งแรกที่ผมเจอ แต่ผมต้องบอกก่อนว่า Memory Card ที่ผมใช้เป็น เอ็กซ์ คิว ดี นะฮะ อ่า ผมเจอก็คือผมใช้เป็น raw file แบบ สี่สิบห้า ล้านพิกเซล คือ คือเป็นไฟล์ raw ใหญ่แล้วกันเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าเสาล้มนะฮะ นิดนึง แต่ผมก็ไม่ชัวร์หรอกว่ามันล้ม เพราะว่ามันเป็นภาพล้มหรือผิดที่ผมเองที่ใช้การ์ดไม่เร็วพออะไรเงี้ย ก็เลยไม่กล้าฟันธง แต่ก็เห็นว่าล้ม แต่จริงๆแล้ว stack CMOS มันไม่ควรล้มนะฮะ เพราะว่า stack CMOS มันคือการที่มีแรมอยู่หลัง process เอ้ย หลัง CMOS เลย ซึ่งมันจะเร็วกว่า CMOS ปกติ ถ้าใครเคยใช้อย่างกล้อง Canon อย่าง ห้า ดี Mark โฟร์ หรือว่า อาร์ เงี้ย แล้วเวลาถ่ายวิดีโอแล้วหมุนเร็วซ้ายขวาซ้ายขวาคุณก็จะเห็นภาพล้มได้ชัดขึ้น นะฮะ ข้อต่อมา กล้องตัวเนี้ยผมใช้กับเลนส์ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง S นะฮะ เมื่อวานผมลองปิดไฟห้อง แล้วลองโฟกัสเนี่ย เหลือแค่ไฟจอคอมนะฮะ แล้ววัตถุห่าง โฟกัสได้แม่นยำเลย ถือว่า ถือว่าดีเลยนะ ผมว่าเวลาถ่ายกีฬาในที่มืด หรือว่าถ่ายงานที่แบบ low light ผมว่าใช้ได้นะฮะ ข้อต่อมา อันนี้คือจะบอกว่าเป็นข้อต่อมาก่อน อ่ะ ผมยังไม่เอาข้อต่อมาก็ได้ เอา เอาในส่วนของ เอาเรื่องของภาพนิ่ง โฟกัสแม่นยำครับ ผมกด ผมเดิน street จริงๆกล้องมันไม่น่าใช่กล้อง street เพราะว่าผม เพราะว่าผมเดินไปเนี่ย ใครๆก็มองนะฮะ เพราะมันตัวใหญ่ แต่ผมกล้าบอกเลยว่าเดินถือกดกดกดเข้าทุกดอก แล้วผมใช้เป็นไอ้นี่ด้วยนะ อ่า ถ้า Canon จะเรียกว่า Servo แต่ฝั่ง Nikon เรียกอะไรนะฮะ
ที ดี Tracking
อ่า ที ดี Tracking นะฮะ ก็ซึ่งโอเคเลยนะครับ แล้วก็เวลากล้องมัน sleep แล้วมันเปิดขึ้นเนี่ย มันเร็วนะ มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถเวลากล้อง sleep แล้วยกแล้วกดถ่ายได้เลย ถือว่าตรงนี้เป็นชูจุดเด่นได้ดีนะครับ ก็ไม่เร็วนะครับ แล้วก็ อ่า grip ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนเนี่ย โอเคเลย แล้วก็สิ่งที่น่าคิดต่อมาคือ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นที่ผมใช้ อาร์ สาม เนี่ยมีเหมือนกันหรือเปล่า แต่ของ Nikon เนี่ยเขาให้มาคือปุ่ม ไอ เอส โอ ใน grip แนวตั้งเนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะ แต่แต่ Canon น่ะ เราสามารถเลือกเขาเรียกว่า selection ring ตรงเลนส์ได้ แต่ผมว่า Nikon ก็เซตได้ แต่ผมไม่เซตไม่เป็น ผมก็เลยว่า เออมีอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องระบบโฟกัสเนี่ยผมคงไม่ลงลึกเพราะว่าผมได้ถือน้อยมาก ก็ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยรู้ระบบเท่าไหร่ แต่เท่าที่แบบว่าผมลองใช้แบบผมโง่ๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถทำงานได้ตอบโจทย์มากนะครับ เรื่องไฟล์ภาพนิ่งผมคงไม่พูดมากแล้ว เราไปที่เรื่องวิดีโอดีกว่า เพราะว่าเรื่องงานวิดีโอกับ Nikon นี่ถือผมถือว่าเป็นเรื่องน้องใหม่เลยนะ ใช่ไหมฮะ เพราะว่ากว่า Nikon จะพัฒนาเรื่องงานวิดีโอมาก็นานเหมือนกันนะ ก็แป๊กไปหลายรอบเหมือนกันสมัยยุค ดี แปดร้อย นะ ที่พยายามจะผลักดันแล้วก็แป๊กไปแล้วก็กลับมา ตอนนั้นผมลองใช้ ซี เจ็ด ก็ยังไม่ happy เท่าไหร่ แต่พอมาเป็น ซี เก้า เนี่ย เออ มีอะไรที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นสามารถถ่าย raw file เป็นแบบอะไรนะ built-in ใช่ไหม raw file built-in เป็น ProRes RAW built-in สิบ บิต เอ้ย เดี๋ยวนะ RAW จะเป็น สิบสอง ProRes RAW สิบสอง ProRes เอช คิว สิบ บิต อ่า แต่ผมต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะผมไม่ ผมใช้ DaVinci Resolve เป็นตัวฟรีอะนะฮะ มันก็เลยทำให้ผมไม่สามารถเปิด ProRes RAW ได้ ผมก็เลยถ่ายเป็น ProRes เอช คิว นะครับ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า กล้อง มิสเตอร์ วีไลท์ เนี่ย ปรากฏว่าตอนถ่ายวิดีโอมันมี jerk ที่ประหลาดโผล่ขึ้นมานะฮะ ก็ซึ่งแปลกใจอยู่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราไปดูไฟล์วิดีโอที่ผมถ่ายไว้แล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมถ่ายถ่ายก่อนละลงไปละ แต่เดี๋ยวคลิปเนี่ยผมถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่งผมลองเดินให้นุ่มลงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะ jerk เหมือนเดิมอยู่ไหม นะครับ แล้วก็ส่วน ไอ เอส โอ ในเรื่องมิติเรื่อง dynamic นี้ถือว่า Nikon ทำได้ดีอยู่ละ ก็สุดท้ายนี่เดี๋ยวเราก็ไปดูไฟล์วิดีโอที่ถ่ายจากกล้อง Nikon Z เก้า กับเลนส์ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง S นะฮะ ว่าจะเป็นไงก็ติดตามได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนในเรื่องการพูดของ C ก็คงมีเท่านี้นะฮะ แล้วว่าแล้วส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะฮะ อาจจะเป็นค่ายส้มก็ได้นะฮะ ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ผมรออยู่ฮะ ค่ายส้มเนี่ยผม ผมตั้งใจว่าอยากจะเทสหลายรอบละ หลังจากครั้งก่อนไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันครับผม